สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ ก็จะได้เอาสูตรใหม่10ล่างมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ ก็สูตรนี้ก็เข้ามา ประมาณ 10กว่างวดนะครับ 12 งวดนะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็ส่วนมากจะมาหลัก10นะครับเห็นไหมครับ3ตัวมาหลัก10 1ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ งวดแรกก็มาเข้าอยู่ที่เลข6นะครับ ก็ได้460นะครับ งวดที่2ก็ได้359ก็มาเลข9นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วงวดที่3ก็ได้460นะครับ ก็จะมาอยู่ที่เลข4นะครับ เป็นหลัก10นะครับ แล้วก็ถัดมา ก็จะได้682นะครับ ก็ มาเข้าอยู่ที่เลข6นะครับ แล้วงวดที่5ได้804นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่44ก็มาเข้าอยู่ที่เลข4นะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับเป็นงวดที่6ก็ได้460นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข6เป็นหลัก10นะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่7ก็ได้915นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่14นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่8ก็จะได้915นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่91ก็หลัก10ก็มาเข้าอยู่ที่เลข9นะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้248ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่85ก็เลข8ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้359นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่89งวดนี้ก็มาหลุดเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมางวดที่11ก็ได้793นะครับ พอดีก็ ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่61นะครับ งวดนี้ไม่มีทั้งเลข6และเลข1ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แล้วถัดมางวดที่12นี้ได้915นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่09เลข9ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมา งวดที่13ก็จะได้248นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่ อะไรนะครับ ออกอยู่ที่43นะครับ4แล้วก็3นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข4นะครับ ก็คือเป็นหลัก10นะครับงวดนี้นะครับเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับเลข4นะครับ ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับงวดนี้นะครับ ก็ ผ่านนะครับ แล้วงวดที่14นี้แหละครับ จะ ได้ตัวไหนกันนะครับงวดที่14นี้นะครับ จะได้ตัวไหนกันนะครับสูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่าสูตรนี้นะครับ สูตรใหม่10ล่างนี้ งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับก็มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน ก็ออก3 9 5ใช่ไหมครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวก2คงที่นะครับ3บวกกัน3ครั้งก็ได้9ใช่ไหมครับเพื่อน ได้9แล้วก็บวก2คงที่นะครับ9บวก2ก็จะได้11นะครับก็จะได้11ใช่ไหมครับ11ก็จะใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้มาวางไว้เป็น ตัวเด่นตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น1ใช่ไหมครับแล้วก็บวก2คงที่นะครับเพื่อนๆแล้วก็1บวก2ก็จะได้3นะครับ แล้วบวก4คงที่นะครับ3บวก4ก็จะได้7นะครับงวดนี้นะครับ ก็จะได้หลัก10 1 3 7นะครับงวดนี้นะครับ1 3 7ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับเป็นงวดที่14นะครับ ได้1แล้วก็3แล้วก็7นะครับ สูตรนี้ก็13งวดนะครับเพื่อนๆ13งวด ก็หลุด งวดนี้นะครับที่ออก61นะครับก็หลุดไปงวด1นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวดนี้เป็นงวดที่14นะครับ13งวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ก็มี2งวดที่เข้าหลักหน่วยนะครับ เลข9เหมือนกันเลยนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่เลข4นะครับเป็นหลัก10นะครับแล้วงวดนี้แหละครับ งวดที่14ก็ได้1 3 7นะครับว่าจะมาตัวไหนกัน จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ สูตรใหม่ 10 ล่างนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วงวดนี้ ได้ 137 ไม่รู้จะมาไม่รู้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ต้องมาวิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับว่า ตัวเลขที่คิดคำนวณนี้จะมีโอกาสเดินหน้า จะมีโอกาสเดินหน้าเข้าหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ต้องวิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับว่า จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ได้ 137 นะครับงวดนี้นะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ว่าจะมาหลัก10ต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ได้ 137 นะครับงวดนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเหมือนงวดนี้นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10ตามสูตรเลยนะครับ แต่งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่า คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ